เจริญพรยอดนักสร้างบารมีผู้มีบุญทุกท่านนะ วันนี้พระอาจารย์มีหนังสือดีๆเล่มหนึ่งเกี่ยวกับบุญมาฝากพวกเรานะ แข่งกับวันเวลาของชีวิต ที่เราต้องแก่กันไปทุกวันทุกคืน จะแก่กันฟรีๆหรือว่าจะแก่บุญแก่บารมี เราย่อมรู้ตัวของเราดี ธรรมะสั้นๆในวันนี้ คือวันเวลาก็ล่วงไปล่วงไป ความแก่ความชราก็เกิดขึ้นกับเราทุกวัน แต่ว่าทุกวันทุกเวลาก็ขอให้ผ่านไปด้วยบุญบารมีเพิ่มเติมขึ้น วันนี้ก็ขอให้ทุกคนสั่งสมบุญสร้างบารมี เพราะว่าวันเวลามีจำกัด ก็ขอให้ทุกท่านสุขกายสุขใจมีธรรมะที่สว่างไสว คิดปรารถนาอะไรที่ดีงาม ขอให้สมความปรารถนาจงทุกประการเทอญ ฝากกดติดตาม กดแชร์ ธรรมะดีๆให้กับผู้มีบุญทุกคนด้วยนะ